ครับในฐานะ ผู้จัดการกองทุนประกันวินาศภัยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางสื่อนะฮะได้มาคุยกันในวันนี้นะครับก็อยากกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าภารกิจของกองทุนประกันวินาศภัยเนี่ยนะฮะเรามีภารกิจเนี่ย 2-3 เรื่องใหญ่ๆนะครับเรื่องแรกเลยนะฮะที่ประชาชนเจ้าหนี้ณขณะนี้ ที่กำลังติดตามทวงถามนะฮะการชำระ หนี้สินต่างๆเนี่ยก็คือ คุ้มครองเจ้าหนี้ที่เกิดจากสัญญาประกันภัยกรณีที่บริษัทถูกเพิกถอนใบอนุญาตนะครับ ประเด็นที่2เนี่ยก็เป็นภารกิจในเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาธุรกิจประกันวินาศภัยให้มีความมั่นคงและเสถียรภาพแล้วเมื่อปี 2558 เนี่ย ได้มีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายให้กองทุนเนี่ยมารับภารกิจอีกภารกิจหนึ่งคือผู้ชำระบัญชีกรณีที่บริษัทถูกเพิกถอนใบอนุญาตนะครับณปัจจุบันนี้ก็ขออนุญาตนะฮะกราบเรียนนะฮะ พ่อแม่พี่น้องว่า จาก ภัยของโควิดนะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทำให้บริษัทประกันวินาศภัยเนี่ยนะฮะต้องถูกเพิกถอนใบอนุญาตไปถึง4บริษัทนะครับแล้วก็ภาระหนี้ต่างๆนะครับที่ประชาชนมายื่นขอรับชำระหนี้กับผู้ชำระบัญชีกับกองทุนในฐานะผู้ชำระบัญชีเนี่ยนะครับ รวม 680,000 กว่ารายนะครับหนี้รวมทั้งหมดเลย 65,000 กว่าล้านบาทนะครับอันนี้เป็นหนี้รวมทั้งหมดนะครับในส่วนของทางกองทุนก็ได้พยายามแยกออกมานะฮะเพื่อที่จะรับผิดชอบตามภารกิจที่กฎหมายกำหนดก็คือชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ที่เกิดจากสัญญาประกันภัยนะครับ ก็จะแยกออกได้เหลือเจ้าหนี้ประมาณ 670,000 กว่ารายนะครับแล้วจำนวนหนี้ประมาณสัก 54,000 กว่าล้านบาทนะครับที่เป็นภารกิจที่กองทุนจะต้องดำเนินการนะฮะ ชำระหนี้ให้กับประชาชนนะครับที่เป็นหนี้ที่เกิดจากสัญญาประกันภัยขณะนี้เราก็ได้เริ่มนะฮะในเรื่องของกระบวนการการตรวจสอบคำขอรับชำระหนี้อยากจะกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องว่าขบวนการจ่ายเงินของกองทุนประกันวินาศภัยเนี่ยเนื่องจากว่าเราจ่ายเงินของรัฐนะครับเพราะฉะนั้นการตรวจสอบหลักฐานนะที่เจ้าหนี้ได้ยื่นเนี่ยจะต้องตรวจสอบให้ถูกต้องนะชัดเจนนะแล้วก็ตรงตามความเป็นจริงที่ประชาชนได้ขอมาแล้วแน่นอนที่สุดเลยความยากก็คือตามเงื่อนไขกรมธรรม์ประกันภัยนะในแต่ละคำขอรับชำระหนี้ในแต่ละฉบับซึ่งอันนี้แหละเป็นความยากนะฮะที่ ทางกองทุนได้ดำเนินการนะฮะแต่ก็พยายามที่จะวางแผนและเร่งดำเนินการนะครับแต่ส่วนใหญ่ของทั้ง4บริษัทนี้นะครับเนื่องจากว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นหนี้ที่เกิดจากการประกันภัยโควิดนะครับเช่นเจอจ่ายจบอย่างนี้นะฮะเราก็ได้ไปเชื่อมระบบข้อมูลนะฮะลิงก์ระบบกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะฮะกระทรวงสาธารณสุขซึ่งท่านให้เชื่อมโยงระบบมาเพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนนะฮะที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยจะเป็นคลังในการเก็บนะฮะเก็บข้อมูลเกี่ยวกับ หลักฐานการติดเชื้อโควิด -19 นะก็คือผลการตรวจ RT-PCR นะครับอันนี้จะช่วยเราได้เยอะมากก็คือในกรณีของกรมธรรม์เจอจ่ายจบอย่างเดียวอันนี้เร็วมากนะครับตอนนี้มันมีกรมธรรม์เนี่ยที่ไม่ได้เจอจ่ายจบอย่างเดียวนะฮะที่ท่านพ่อแม่พี่น้องยื่นขอกันมาเนี่ยนอกจากเจอจ่ายจบแล้วเนี่ยมันก็จะมีขบวนการในเรื่องของ ค่าชดเชยรายวัน ค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกแล้วก็เราก็ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่สำนักงานกพ.กำหนดไม่ว่าจะเป็น HICI อะไรอันนี้คือความยากของระบบการตรวจสอบนะฮะแต่นี้การตรวจสอบเราจะทำยังไงให้เกิดความรวดเร็วนะฮะก็อยากจะนำเรียนพ่อแม่พี่น้องว่าอย่าได้ไปกังวลว่า ทำไมรายหลังมาได้ก่อนอะไรต่างๆทำนองนี้นะฮะเนื่องจากว่าเหมือนที่เราไปใช้บริการของแบงก์อย่างเงี้ยนะฮะเพราะธุรกรรมไหนถ้าไปกำลังให้บริการถ้าไม่ติดปัญหาอะไรต่างๆมันก็จะไปเลยแต่ถ้าติดอยู่รายอื่นที่ผ่านไปที่ไม่ติดประเด็นปัญหาก็สามารถที่จะผ่านไปเลยเพราะฉะนั้นรายที่มีประเด็นปัญหาจะต้องขอเอกสารเพิ่มเติมความไม่ชัดเจนอย่างนี้นะฮะเราก็จะกันไว้อีกช่องทางเพื่อให้เจ้าที่ประสานติดต่อมานะฮะแต่ก็มีบางรายนะฮะที่มีเจอจ่ายจบอย่างเดียวสมมุติว่าเจอจ่ายจบ 100,000 200,000 แต่เขามีค่าชดเชยมาด้วย 10,000 20,000 เนี่ยเขาก็ตัดปัญหาว่าหาเอกสารไม่ได้เขาก็โอเคเขาขอสละสิทธิ์ตรงนั้นเขาขอแค่เจอจ่ายจบอย่างเดียวอันนี้ก็จะไปเร็วนะครับอันนี้ส่วนหนึ่งที่ทำให้กองทุนเนี่ยต้องใช้คนนะฮะที่ พนักงานนะฮะต้องเทรนนิ่งกันอ่านกรมธรรม์ได้นะฮะแล้วก็ดูเงื่อนไขความคุ้มครองออกแล้วก็ต้องมาช่วยกันพิจารณาตรงนี้นะฮะอีกเรื่องหนึ่งนะฮะช่องทางการยื่นขอรับชำระหนี้นะครับผมก็เลยได้ดูแล้วว่า4บริษัทหลังขณะนี้กองทุนมีภารกิจที่จะต้องชำระหนี้กับบริษัทประกันภัยที่ถูกเพิกถอนใบอนุญาตไปเนี่ยขณะนี้อยู่ในมือละ8บริษัทนะครับบริษัทเดิมเนี่ย4บริษัทแต่ว่าจำนวนหนี้ไม่เยอะนะครับพอมา4บริษัทหลังเนี่ยนะฮะมันจะต่างกับ4บริษัทแรกก็อยากกราบเรียนไว้อย่างนี้เลยว่าของ4บริษัทแรกเนี่ยนะฮะกระบวนการที่กฎหมายกำหนดนะฮะเมื่อกองทุนได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้ชำระบัญชีก็จะใช้เวลาตามที่กฎหมายกำหนด30วันประกาศนะฮะเรื่องของการเพิกถอนใบอนุญาตแล้วก็ประกาศให้เวลาอีก60วันมายื่นขอรับชำระหนี้นั่นคือช่องทางที่กฎหมายกำหนดแต่ของ4บริษัทหลังนี้กลับเรียนอย่างนี้ว่าหลังจากถูกเพิกถอนใบอนุญาตไปวันแรกเลยนะครับประชาชน มายื่นเรื่องเต็มเลยฮะทั่วประเทศเลยครับก็ต้องอาศัยสำนักงานคพ.ที่ท่านมี สำนักงานมีบุคลากรทั่วประเทศเนี่ยก็รับเรื่องรับคำขอจากประชาชนตรงนี้ทั่วประเทศหลังจากนั้นนะฮะ ทางกองทุนเองเราก็เปิดระบบนะฮะเปิดระบบเพื่อจะรองรับสำนักงานคปภ. พนักงานเจ้าที่ของคปภ. ที่เขาเปิดรับนะพอเราเปิดระบบก็เข้ามาในระบบเต็มอีกแน่นอนนะฮะหลังจากนั้นเราก็ประกาศให้เจ้าหนี้มายื่นขอรับชำระหนี้ตามที่กฎหมายกำหนดคือ60วันพอเราเปิด60วันหลัง ก็เข้ามาเต็มอีกนะฮะผมก็เลยขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ว่า กลายเป็นว่า มาโดยที่ขบวนการกฎหมายยังไม่ได้ประกาศให้มาขอรับชำระหนี้แล้วหลังจากประกาศตรงนี้มันมี3ช่องทางนะครับที่เข้ามาฉะนั้นเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมนะฮะก็อยากจะนำเรียนต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าเราก็ประชุมหารือกับทีมงานว่าเอาละเมื่อมาทั้ง3ช่องทางนะฮะก็เป็นสิทธิ์ของประชาชนเพราะนั้นเราก็เอามาไล่ตรวจนะฮะคำขอรับชำระหนี้ไปพร้อมๆกันทั้ง3ช่องทางเลยนะฮะเอาสมมุติว่าวันนี้ เราตรวจนะฮะเพราะนั้นเราก็ต้องดูจากวันนี้ทั่วประเทศเลย3ช่องทางอะตรวจวันนี้ให้หมดก่อนแล้วถึงจะไปวันถัดไปมันก็เกิดประเด็นอีกว่าเอ๊ะในแต่ละช่องทางเนี่ย ขนาดตรงนี้ให้ความเป็นธรรมแล้วนะฮะ ปรากฏว่าเกิดประเด็นอีกแต่ละช่องทางมันไม่เท่ากันมันมีจำนวนที่ไม่เท่ากันนะฮะ ผมก็ทำไงได้ก็เลยบอกทีมว่าเอาละถ้าอย่างนั้นเราตั้งสมมติฐานว่าเดือนนี้บริษัท ไหนเราต้องการสักกี่ราย เสร็จแล้วเราก็มาแบ่งสัดส่วนเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมเป็นเขาเรียกว่าให้ความเป็นธรรมแบบ double อีกนะฮะเพราะนั้นตรงนี้เองเนี่ยประชาชนอย่าได้กังวลนะฮะว่าเอ๊ะทำไมมาก่อนมาหลังช่องทางนั้นได้ก่อนได้หลังนะฮะแล้วก็ไม่มีการลัดคิวไม่มีการเลือกปฏิบัติอย่างเด็ดขาดนะครับอันเนี้ยจะเป็นขบวนการนะฮะเขาเรียกว่าตรวจสอบคำขอรับชำระหนี้นะฮะประการแรกประการที่2นะฮะเมื่อตรวจสอบเสร็จจากเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยก็จะนำไปเข้าสู่เขาเรียกว่าอนุกรรมการกลั่นกรองการขอรับชำระหนี้ของเจ้าหนี้นะฮะอนุกรรมการก็จะประชุมพิจารณาในเดือนละครั้งเช่นเดียวกันครับหลังจากผ่านคณะอนุกรรมการกลั่นกรองแล้วเนี่ย ก็จะไปเข้าบอร์ดบริหารกองทุนนะครับซึ่งมีท่านปลัดกระทรวงการคลังท่านเป็นประธานบอร์ดอยู่นะครับก็จะนำเข้าไปขออนุมัตินะครับนำเข้าไปขออนุมัตินะครับหลังจากที่อนุมัติแล้วนะครับวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราก็จะแจ้งสถานะไปยังเจ้าหนี้ทั้งหลายที่ได้รับการอนุมัตินะฮะว่าท่านได้รับอนุมัติแล้วก็ให้ยืนยันสิทธิ์นะฮะเพราะฉะนั้นกระบวนการตรงนี้ท่านฟังให้ดีนิดหนึ่งนะครับว่าการอนุมัติเนี่ยอยู่ระหว่างการอนุมัติเพื่อจะจ่ายให้ท่านแต่กฎหมาย เขียนไว้ให้ปฏิบัติคือหลังจากที่กองทุนอนุมัติแล้วเนี่ยให้แจ้งเป็นหนังสือไปยังเจ้าหนี้เพื่อให้ยืนยันสิทธิ์ยืนยันสิทธิ์หมายถึงว่าที่กองทุนอนุมัติจำนวนเงินไปเนี่ยท่านโอเคด้วยไหมท่านตกลงด้วยไหมตามนี้นะฮะสองหลักฐานของท่านเนี่ยเงินที่จะจ่ายจากเนี้ยเข้าบัญชีอะไรของท่านเนี่ยถูกต้องไหมถ้ายืนยันสิทธิ์เสร็จเรียบร้อยต้องถูกต้องแล้วเนี่ยสถานะของท่านนะก็จะถูกเปลี่ยนเป็นนะฮะ ยืนยันสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว รอการจ่ายเงินนะฮะอันนี้เป็นคนละกระบวนการกันนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเราได้ บอกประชาชนว่าอนุมัติไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นประชาชนมาที่กองทุนเต็มไปหมดเลยนะ ผมลงไปดูโหยืนตากฝนตากอะไร ท่านไม่ต้องลำบากนะท่านไปเข้าใจว่าโอ้ท่านมาแล้วท่านได้รับเงินเลย อันนี้ท่านมายืนยันสิทธิ์ท่านขณะนี้เนื่องจากเป็นกระบวนการของกฎหมายว่าให้ยืนยันสิทธิ์เป็นหนังสือเนี่ยนะฮะก็เลยกำลังจะขอหารือในข้อกฎหมายแล้วกำลังจะปรับนะฮะพัฒนาระบบว่าเอ๊ะไอ้ยืนยันสิทธิ์เป็นหนังสือเราสามารถที่ใช้ทางเป็นหนังสือทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ไหมเช่นพัฒนาแอปพลิเคชันหรือทางระบบ IT ต่างๆ เพื่อสะดวกอำนวยความสะดวกให้ท่าน อันนี้กำลังเร่งดำเนินการ อยู่นะครับ แต่ว่าขณะนี้เองเนี่ยท่านไม่ต้องมาด้วยตัวเองที่กองทุนนะครับ เพราะว่ากองทุนเราก็ไม่ได้มีสถานที่รองรับนะเดี๋ยวฝนฟ้าตกท่านต้องเสียค่าใช้จ่ายมา ท่านไม่ต้องมาฮะท่าน